สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ๋มอิ๋ม Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแกล้งพี่ทีมเหมือนแล้วคือคนอะขอมาเยอะมากนะคะให้แกล้งเมินพี่ทีมหน่อยแกล้งอย่างนั้นอย่างนี้พี่ทีมหน่อย แต่วันนี้นะคะ พี่จะแกล้งพี่ทีมโดยแบบยึด ไอ ดี พี่ทีมแบบโดยถาวรเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแกล้งเล่นเฉยๆนะคะ ทุกคนอย่าด่ามานะคะ ทีเนี้ยเรามีพี่ขวดนะคะ มาช่วยเป็นตัวยุแยงตะแคงเพิ่มค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ อิ่มขอสัก สองพัน ไลค์นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ขวดกันค่ะ ฮัลโหลพี่ขวด
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อิ่มมีอะไรให้พี่ขวดช่วยนิดหน่อยอะ
ว่า
แกล้งพี่ทีมช่วยหน่อย
แกล้งอะไรอ่ะ
อิ่มจะทำแบบว่าขอไอดีที่พี่ทีมเล่นอะแบบให้เป็นของอิ่ม เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนอะไรหมดเลยอะ
งั้นเลยเหรอ
ใช่ แกล้งแบบขำๆ
แกล้งน้อยไปปะเนี่ย
เอา
น้อยไปเปล่าแกล้งน้อยไปเปล่า
เอ้ยจริงเหรอ
แกล้งน้อยไปเปล่าเนี่ยอันนี้มันเด็กแกล้งเล่นกันเปล่า
ก็เหมือนว่าพี่ขวดก็มาแบบมาพูดเสริมอิ่มมาว่าเออให้แฟนเถอะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้พี่
ได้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 แล้วไอทีมันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเชิญเข้ามาในห้องอิ่มว่าน่าจะตัดคลิปตัดอะไรอยู่อะเราจะแกล้งหนักๆเลยนะพี่ขวด
จัดไป
อุ๊ย
ทำไม
รอไม่ไรคนสวย
ทำไม
เอาอยู่กับพี่ขวดอีกแล้วเหรอ
ไอเดี๋ยวก่อนนะไอดีทีมนี่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นอิ่มคนแรกเหรอแสดง
ใช่
ไม่รู้พี่
แสดงว่าไม่ได้ติดดาวใช่ไหม
อุ๊ย
อะไรคือติดดาวพี่
ไม่ได้ติดดาวเป็นคนสนิทใช่ไหม
น่าจะไม่ได้ติดอะพี่
โอ้แย่แค่แค่นี้ก็ไม่ใส่ใจแฟนเป็นคนยังไงเนี่ย
อุ๊ย
เอาแต่ว่าเขาติดใจตลอดนะ
โหล เขาเรียกว่ามาฝึก
ชุดสวยอะชุดสวยเนาะชุดอิ่มอะก็จีอะ
สวยอยู่นะสวยอยู่นะอันนี้มันเป็นของหายาก
สวยเหรอ
ใช่
เออไอดีพี่ของเยอะงั้นแหละครับ
อยากได้อ่ะ
อยากได้ก็เอาดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมให้เดี๋ยวรอพี่มีตังค์ก่อนเดี๋ยวพี่เติมให้
ไม่เอาอยากได้อยากได้ชุดนี้อยากได้ไอดีนี้
ไม่ละ จะ มันจะรอทำไมอ่ะรอทำไม
อืมชุดเท่มากเลยอะ ก็จิก็จิก็อดซิลล่าเท่จังเลย
เท่ขนาดไหนอะครับ
เท่กว่าพี่ทีมอะครับ
แล้ว
โอ้โห
ก็จีกับพี่ทีมเลือกอะไรอ่ะ
ก็จิ
อุ้ย
โอ้โหก็แย่แล้ว
จบแล้ว
นี่แบบชวนพี่มาเล่นนี่คิดถึงพี่หรือเปล่า
เปล่าพอดีว่าขาดคนขาดคนหาคนมาครบให้ครบไง
เอาละ ขาดคนอะไรพี่พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิคนเขาเป็นแฟนกันนะเขาต้องคิดถึงกันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
แค่ เอา เอ็งพูดเอ็งฟังเขาพูดหรือยังไงว่าเขาบอกหรือยังว่าเขาคิดถึง
ก็ผมผมเดาได้ก็ปกติ
อ่ะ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 ฟังเขาพูดดิอ่ะฟังเขาพูดจนมาไหมคนขาดใช่ไหม
เห็นอยู่แล้ว จะมาทำไมอ่ะคนสวย
คนมันขาดไงเล่นสองคนไม่สนุกมันก็จะไม่มี
เออ เออเอาแค่นั้นแหละ นั่นแหละ
คนอื่น
เอาแล้วไม่ได้ไปตัดคลิปอะไรอ่ะทำไมมันเล่นกับจ้าคน
ตัด
เอา
สวย
ตัดคลิปอะไรเขาเอามาฝึก
ก็ฝึกไงคือให้พี่ขวดสอนใช
ใช่
กด่ให้พี่พี่สอนก็ได้แต่มันต้องลงไป
ก็
โห
ถึงพี่ขวด
พี่สอนอิ่มยังไปไม่ถึงไหนเลย พี่ขวดสอนเนี่ยแป๊บหนึ่งอิ่มยิงหัวได้แหละ
โอ้โหจะบอกว่าพี่กาก โอ้ยังหัวเลยเหรอแสดงว่าพี่มันสอนไม่ได้เรื่องอะสิ
ใช่
อ่ะเพราะเองโง่ไง
เอาพูดเองนะ
พูดเองนะ
โอ้พี่พี่บูลลี่ผมเกินไป
ไม่
นี่เล่นกันมานานยังยังเนี่ยฮะ
เพิ่งจะเล่นเนี่ย
อ้าวสองสามเกมอ่ะ
ดี
โอ้อิมจะไปอิมอิมจะพูดเรื่องชูผมจะไปโกหกทำไมก็พูดเรื่องจริงไปดิ
อ๋อ เฮ้อใครวะใครวะอ๋อ
เดี๋ยวเขามาเช็คไอ้ได้เดี๋ยวเขามาเช็คที่หลังเอง
อ่า
เดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหกอีก
ไอดีพี่ไอดีพี่พี่เข้าไปเช็คได้เดี๋ยวพี่ไปดูว่าเล่นจริงเปล่า
อ่ะ ขอได้ปะล่ะขอไอดีได้ปะล่ะสายเปย์
เชิญค่ะ
ขออะไรล่ะบ้าหรือเปล่า
อ่ะขอ ขอไอดีอ่ะ
ก็เกินไปไม่ไม่ให้
ขอไอดีให้อิมได้ปะอ้าวก็สายเปย์ไง พี่เปย์
เกินไปพี่มันไม่ไม่ไอดีอยู่ดีมาขอไอดีได้ไงไม่ไม่
อ้าวอ้าว พี่ไม่ได้ขออิมขอ
ป้าอิ่มยังไม่ได้
อืม
อิม
พูดเลย
เขาถามพี่ก่อนจะเชิญทีมมาอี
ก็แย่แล้วพี่
บอกพี่หนูจะทำยังไงดีคือแบบ หนูอยากได้กุชชี่ชุดพี่ทีมมาแต่ว่าหนูหนูไม่มี
ไม่อิ่มอิ่มอะอยากได้ชุดในในไอดีพี่ทีมคือชุดมันผู้หญิงมันเยอะ
โอ้พี่
เออ
มาก
โอ้เกิน
ใช่ ก็บอกว่า
อิ่มเล่นไอดีใหม่อิ่มเดี๋ยวอิ่มก็มีเดี๋ยวพี่ก็ค่อยเปย์ไปจะมา
อ่ะ อ้าว
มันมีชุดเก่าๆที่มันไม่ขายไง
เอาไอดีพี่โอ้อิ่ม
ก็ใช้แต่คำว่าเดี่ยวไงแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นน่ะก็
อ่า
โอ้พี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พี่ก็ใจเย็นว่าล่ะผมเล่นมาตั้งสองปีอ่ะพี่
อ้าว อ้าวคือแค่นี้คือหวงของแฟนใช่ปะ
โอ้ไม่ได้ห่วงโอ้อิ่ม
เออ เออก็แค่นั้นแหละก็หวงของแฟนก็จบนะไม่พูดละขี้เกียจพูดปะเจ็บคอ
ทำไมโอ้โหดูดิอะไรวะเนี่ย
ก็หวงของแฟนไง
ก็มาเล่นมาขอไอดีก็แย่ละ
ทำไมอ่ะ ไม่พอใจไม่ไม่พอใจแฟน
ได้ไม่พอใจมากไม่ไม่ใช่ไม่พอใจอิ่มอิ่มอะมี มีค่ามากกว่าพี่เยอะ
อะไรอะไร เออก็มีค่าก็ก็ขอแค่นี้ไอ้แค่ไอดีเกมเป็นไรวะเออก็จะ
แค่ไอดีนะ
ให้อิ่มพูดเองเนี่ยแล้วพี่จะพูดทำไมอ่ะ
ตายไหม อ่าอ่าอ่าอิ่มพูดนะอิ่มพูดนะ
ไม่เอาดิมันก็พี่อิ่มพูดอะไรแหละไม่เอา
ไม่ใช่คืออิ่มจะพูดกับพี่ตั้งแต่แรกแล้วทีมฟังใจเย็นๆนะฟัง
ไม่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  อิ่มอิ่มไม่เอาดิ
คือคือพี่เล่นกับอิ่มมาสองสามเกมแล้วแล้วอิ่มก็บอกว่าเออเนี่ยหนูอยากได้ชุดพี่ทีมอะแต่ว่าพี่ทีมบอกจะเติมพี่ทีมก็ไม่เติมสักทีแล้วแบบเติมบางชุดมันก็ไม่มีไงเข้าใจปะมันก็ไม่มีไง
เอาก็ ก็บอกแล้วว่าแบบตอนนี้ไม่มีตังค์ถ้าอิ่มเอาไอดีพี่ไปพี่จะ
อ่ะ
เอาอะไรมาเล่นอ่ะ
โหแล้วบอกสายเปย์โถเอ้ยเปย์ไม่จริงโถ
skin ที่เติม โอ้สายเปย์มันก็มันก็ค่อยค่อยไปบ้าล่ะแบบไม่ใช่แบบ
ก็เปย์ไม่จริงปะล่ะ
โอ
ถ้าเป็นพี่
อ่ะเอา
้
ขวดอ่ะถ้าเป็นพี่ขวดล่ะ
เอาเอาเอางี้ดีกว่าพี่พี่เติมให้แฟนพี่ตลอดถ้าแบบว่าแฟนพี่อยากเล่นพี่ก็ให้แฟนพี่เล่น
โอ้ไม่งั้นก็พี่บ้าล่ะแต่ไอดีผมมันมีมูลค่ามูลค่าเยอะแบบเล่นมานานไงพี่
อ้าว อะไร ของพี่ก็เป็นแสนเหมือนกันป่ะฮัลโหล
พี่ก็เอาไอดีพี่อิ่มไปดี
เอาเกี่ยวอะไรกูไม่ได้เป็นแฟนอิ่มโห
หรือจะให้อิ่มเป็นแฟนพี่ขวดอ่ะ
เอาไม่เอา
เออเอา
ก็แย่ละอิ่มโอกล้าพูดมาได้ไงเนี่ยทำไมพี่ขวดเป็นคนงี้วะแบบคิดว่า
ก็แค่นี้หรอ อะไร
เล่นด้วยกันมานานแล้วจะเป็นคนดี
อะไร อะไร
มันเป็นคนแบบนี้ครับ
ก็น้องเขาอยากได้แค่นี้เขาก็มาระบายกับ
ไม่ตอนแรกเขาไม่อยากได้พี่อะพูดให้เขาอยากได้
อื มเองรู้ได้ไงว่าความในใจของเขาเขามาพูดกับพี่เขาไม่กล้าเออหนูจะแบบว่าพี่หนูจะบอกกับพี่ทีมไงคือแบบหนูอยากเล่นไอดีพี่ทีมแบบตัวผู้หญิงชุดมันเยอะ
สรุปคือเอาไปเล่นหรือว่าจะขอ
ขอ
ขอ
เออ
โอ้ขอมันก็เกินไป
อ้าวเกินเกินไปตรง้ไหนวะ
ขอไม่ได ไม่ให้
แค่ขอไอดีเกมไปเล่นแค่เนี้ยโอ้โหแล้วร้องไห้
โอ้พี่มันมันเกินไปอ่ะ
อ้าวก็เป็นขนาดพี่
มันมันใช่เรื่องไหมอ่ะ
อ้าวมันเออไม่ไม่รู้ก็ก็ไม่ใช่เรื่องก็ก็เป็นเรื่องของอิมก็ไม่รู้ก็อิมอยากได้ก็เป็นเรื่องของอิม้ไม่เกี่ยวกับพี่
โอ ถ้าเป็นอิ่มเยอะดีพี่พี่ร้องไห้
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้องทำไมวะ เออร้องไห้ทำไม อิมไม่ได้มาเป็นแฟนกับพี่ซะหน่อย อิ่มแค่ยืมไอดีไปเล่นแค่นั้นน่ะ
อืม
ร้องไห้ทำไม
เอาพี่ทีมเคยบอกอิ่มนะว่าคือรหัสพี่ทีมก็เหมือนรหัสอิ่ม
อ่า เออ อ่าเห็นไหม
พี่ทีมจะให้อิ่ม
ฮะ
พี่ก็พูดเล่นแต่แบบ
แหมพูดเล่นพูดเล่น
พี่ทีมพูดเล่นเหรอ
พี่จะเอาจริง
โอ้โหทีมทีม
ไม่แต่คำว่ารักพี่ไม่เคยพูดเล่นพี่พูดจริงแต่คือไอดีพี่พี่ก็ห่วงไม่โอ้โหผมก็อยากเล่นไอดีผมว่าพี่นี่ผมก็เล่นไอดีอิ่มมาสองสามวันแล้วเนี่ยผมก็อยาก
โอ้โหทีมพูดเล่นเนี่ย เออคือ เออคือไม่อยากเล่นไอดีอิ่มใช่ไหม
ปืนปืนผมก็เยอะ
รัง อ๋อรังเกียจว่างั้นเถอะ
คือผมก็เก็บ คิวเดสเก็บอะไรมาเยอะไม่ได้รังเกียจพี่ก็เข้าใจผมบ้างด
ผมิพี่พี่ไม่เข้าใจเพราะว่าพี่ให้ไอดีแฟนพี่เล่นแฟนพี่อยากได้พี่ให้เลยเอออยากได้อ่ะตัวเองก็เอาไปเล่นดิไปเขาเล่นแป๊บเดียวเขาก็เบื่ออย่างเงี้ยเออเลยอ่ะตัวเองเอาไปเขาขี้เกียจเล่นแหละแค่เนี้ยพี่อย่าไปซีเรียสดิเดี๋ยวอิ่มก็คืนเดือนสองเดือนเอง
ใช่
เขาอยากเอาเขาอาจจะลองใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่เกมปะวะเอออุ๊ยจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยร้องไห้เหรอ
ไหวปะเนี่ย เออร้องไห้ไหมวะ
ทุกคนค่ะตอนนี้พี่ทีมเหมือนจะร้องไห้ทุกคนร้องไห้จริงวะเนี่ยไม่กล้าแกล้งแล้วว่าเอาไงดีเอาไงดีเฉลยเลยดีกว่าไหมไม่กล้าแกล้งแล้วอ่ะ พี่ทีม
ครับ
อิ่มขอไอดีคือไม่ให้ใช่ไหม
โอ้ยอิ่มไอดีพี่ก็เติมมาตั้งเยอะอะ คือแบบขอถ้าขอเล่นอ่ะได้พี่พี่ให้แต่ขอไปเลยมันทำใจไม่ได้อ่ะ
ร้องไห้เหรอ
พี่ไม่ได้ร้องพี่แค่เศร้าเฉยๆครับ
แต่เสียงนี่คือร้องไห้นะ
พี่ไม่อ่ะพี่เสียใจแบบพี่ขวดอ่ะพี่ขวดเป็นคนแบบนั้นพี่เสียใจ
อ้าว คือน้องเขามาปรึกษาพี่เขาเล่นกับพี่อ่ะสองสามเกมแล้วเขาก็บอกว่าหนูว่าเพิ่งมาหัดเล่นแต่หนูว่าอยากได้ชุดแต่ว่ามันไม่มีขายแล้ว
โค้ดก็ค่อยเติมเอาก็ได้ไม่ต้องแบบถึงขั้นมายึดไอดี
ไม่ใช่คือมันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้มันเป็นชุดเก่าเขาอยากใส่อ่ะ ชุดฮิปฮอปชุดเออชุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ชุดเก่าก็ค่อยๆแบบนานๆค่อยขอไปเล่นอะไรเงี้ยแต่แบบจะเอาไปเลยอ่ะแล้วผมจะเล่นอะไรอะพี่
อ้าวก็เล่นไอดีอิ่มไง
ผมก็อยากได้โอ้ยดีอิ่มมันก็ไม่มีชุดเลยอ่ะ
ก็แสดงว่ารังเกียจไอดีอิ่มว่างั้นเถอะไม่อยากเล่น
ไม่พี่ผมไม่ได้รังเกียจพี่แต่ว่าผมก็อยากเล่นไอดีผมไงพี่
เออเออสรุปว่าไม่ให้ใช่ปะเออเอออิ่มอิ่มเขาไม่ให้อิ่ม
ไม่เป็นไรพี่ทีม
อิ่มเขาไม่ให้เออเออ
อิ่มไม่เอาก็ได้
ก็แค่ยืมไอดีไปเล่นไม่ได้เอาไม่ได้เอาไปเล่นไหนเลยไม่ได้เอาไปขายเท่าไหร่ไม่ไม่เป็นไรอิ่มเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อไอดีใหม่ให้ก็ได้ชุดเยอะแยะ
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องยุ่งกับแฟนผมเลยผมดูแลเองได้
สามสี่พัน เออดูแลเองได้แค่นี้ขอขอแค่นี้ยังไม่ได้เลย
แต่ไอดีอะไอดีอะมันใหญ่เกินมันแบบอยู่ดีมาของเงี้ยมันไม่ได้
ก็นี่ไงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ผมก็ ผมก็ห่วงไอดีผมป่ะ
หวงเหรออ๋อหวงโอเคโอเค
ไม่ไม่ได้อย่างนั้นแต่คือผมก็แบบอยากเล่นไอดีผมอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยเติมให้แบบครั้งละพันอะไรก็ว่าไป
เออ โอ้โหพี่ทีมใส่เปย์เติมทีละพัน
ก็ทำไมอ่ะพี่ผมอย่างน้อยผมก็เติมให้แฟนผมอ่ะไปหาที่ฟาร์มบ้างไหมอ่ะแบบผมผมเบื่อผมแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วผม
ไปดิเออไปดิไปดิไปดิ เบื่ออิ่มเหรอเออ
ไม่ผมเบื่อพี่อ่ะ
อะไรแค่นี้ก็เบื่ออิ่ม อะไรไปไหน
วง
อุ้ย
เฮ้ยทีมเดี๋ยวตายทีม ทางขวาทางขวามีคน ทีมยิงไอ้ทีม
ผมจะขึ้นป้อมนะพี่
ทีม
มันอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่มาคุยกับผม
เอ้ยพูดอย่างนี้กับพี่ได้ไงวะ
อิ่มมาหาพี่เลยพี่
พี่หวังดีนะเว้ยพี่นึกพี่นึกว่าทีมจะให้ง่ายๆแบบเออให้ไปเลยปุ๊บ พี่จะบอกว่าเนี่ยถ้าทีมให้แสดงว่าทีมรักอิ่มมาก
โอ้ผมก็รักถึงไม่ให้ผมก็รักแต่พี่พูดแบบนี้ก็คือยังไงไม่เอา
เนี่ย เอ้ยมันวัดกันได้เว้ยเรื่องเงี้ยมันวัดกันได้พี่ไม่น่าเป็นที่ปรึกษาให้อิ่มเลยอะพี่ก็พูดแค่ตามความคิดของพี่ไง
แฟน ปรึกษาอะไร
อืมขอโทษพี่ขวดที่ทำให้ลำบาก
โอ้ยตายตายตาย
พี่
เปลี่ยนเรื่องคุยได้ไหมอะไม่คุยเรื่อง
โอ้ดูดิ
เออเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเออไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่เล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
รหัสแล้วนะ
ไม่เอาดิก็พูดให้มันจบเลยทำไมต้องแบบ
ก็ไม่ให้ก็ไม่ให้ไง
เอาก็ไม่ให้ก็คือไม่ไงพี่ทีม
แต่อิ่มเสียงเศร้าอ่ะ
ไม่ได้เศร้าเลยอะไรเนี่ย
พี่ว่าเราอะเศร้ากว่านะ
อืม พี่มันชาร์จพี่อะ
ตายละ
พี่ข้างหลัง
ปล่อยผมให้ตายตรงนี้เลยพี่
เออ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องชนะไปด้วยกันในน้องชายไม่เอาดิ
ปล่อยผมให้ตายไปเลยพี่
เฮ้ย
ผมมันไม่มีค่าอยู่แล้วพี่
เอออิม
แค่เรื่องไอดีนะพี่ทีม
เอ้ยจะอะไรแค่ไอดี
ผมไม่ให้ไงผมผมแคร์อิ่มอะ
อ๋อสรุปอ๋อไม่ให้
ผมแคร์อิ่มมาก
แหมย้ำจังเลยว่าไม่ให้ก็
หน้าหน้าผมมี
ก็รู้แล้วว่า
บ้านใหญ่ๆหน้าผมมี
โอเคโอเค เฮ้ยออกมาจากจุดนั้นกันไหมตรงเนี้ยคนเยอะว่ะเอ้ยหมอกหมอกจะแดกแล้ววะ กินไปเอ็มหมอกจะกินแล้ว ทำไมอิทีมไม่มาดูแลอิ่มวะให้พี่ดูแลโอ้ตายทีมขับรถมาได้นะ
ทิ้งผมไว้พี่
โอ้มันอยู่บนบ้าน เฮ้ย ไม่มาแบกอิ่มเหรอ
ใช่ดิ
เฮ้ยทีม
ปล่อยผมตายอะพี่
โอ้โยนเกมทำไมเนี่ยน้องชายไม่ไหวเลย
มันทำอะไรก็ผิด
ทำอะไรเขาไม่มีใครว่าอะไรเลย
ผมขอโทษแล้วกันที่ผมแบบขี้น้อยใจแบบ ไม่ให้ไอเดียอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่รักอิ่มนะ
อิ่มก็รักพี่ทีม
อิ่มเอาไปเลยก็ได้ไอเดียพี่อะ
จริงเหรอ
อิ่มอิ่มเล่นเลยก็ได้ครับไอดีพี่อะครับ
เออก็ไม่ได้ให้ด้วยความเต็มใจก็ไม่ให้หรอกโอ้ย
จริงเหรอ
ไม่อันนี้
อิ่มเขา
พี่พูดจริง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้อ๋ออิ่ม
ถ้าอิ่มอิ่มอยากได้อิ่มก็เอาไปเลยอิ่มเล่นเลยครับไอดีนั้นอะพี่ไม่เข้าแล้วครับ
อะไร
ทำไมอะ
พี่เล่นไอดีอิ่มก็ได้ครับไอดีอิ่มก็เหมือนไอดีพี่แหละ
เออแค่แค่นั้นแหละ
<sighs>
ตายบออิ่ม
เอ้าอิ่มขึ้นมาแล้วอะ
เออเออเออไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ตายกลางอากาศ
มันดักอยู่
ตายกลางอากาศ
ผมไม่เล่นแล้วนะพี่ผมรู้สึกไม่ดีเลย
คิดมากนะ แค่เลือกไอดีเองไม่เป็นไรเลย คิดมาก
ไม่เป็นไรไอดีที่พี่เล่นมาสองปีพี่มอบให้อิ่มแล้วกันครับ
ให้ด้วยความไม่เต็มใจอิ่มจะไปเอาทำไมวะไม่ต้องเอาหรอก
ก็เต็มใจแล้วไงพี่อันนี้ก็ให้แล้วไง
พูดดีๆดีพูดดีๆดี
ให้ ให้อิ่มจริงเหรอ
ถ้าอิ่มอยากได้พี่ให้ครับ
อิ่มแค่แกล้งพี่เล่นเฉยๆนะ
โอ้ย โธ่ทีมทีมนี่ก็โง่ให้แก เลยเนาะ อ่าโอ้ยใครก็จะไปเอาของของคนอื่นบ้าเปล่า
เออ
ของอิ่มก็มีเล่นเขาไม่ได้เป็นเด็กเขาไม่ได้เกมแต่งตัวนะไอ้โง่
ซื้อมาตั้งสองพันห้าจะไปเอาของพี่ทีมทำไมอ่ะ
พูด เออของเขาก็มี
อืม
แฟนพี่พี่จะบอกให้แฟนพี่ไม่เคยเล่นไอดีพี่เลยครับจะบอก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราบอกแกล้งกันเหรอ
เมียกูไม่เคยเล่น เอ้า
เราบอกแกล้งกันเหรอ
เอ้ามึงโง่เองเนาะ
โอ้ที่ร
พี่อิ่มั
ก
นี่แกล้งพี่ทุกคลิปเลยนะ
คลิปล่าสุดพี่ทีมแกล้งอิ่มค่ะฮัลโหล
เออ
ไม่อิ่มแกล้งพี่ทุกคลิปเลยอ่ะโห
เออ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจความรู้สึกอิ่มยังพี่แกล้ง
แกล้งมาพี่แกล้ง
เออเข้าใจยัง
พี่แกล้งอิ่มตอนนั้นเนี่ยอิ่มมันเกือบร้องไห้จริงๆนะ
เฮ้ยอิ่มเมื่อกี้เมื่อกี้มันแกล้งร้องไห้มันแกล้งร้องไห้เชื่อพี่ดิออยได้ร้องจริง
เออแกล้งร้องไห้หรือเปล่า
แกล้งร้องไห้ก็แย่แล้วพี่
เออแกล้งร้องไห้ แกล้งร้องไห้โถ
โอ้ผมรักไอดีผมจะตายแต่ผมก็รักอิ่มเหมือนกันไงผมก็แบบ
รักไอดีจะตายแต่แบบไม่อยากจะให้จริงๆอ่ะ
อืม
ก็ให้แล้วอ่ะตอนจบก็ให้แล้วไง
โหอย่างนี้รักกันจริงปะเนี่ย
เอาแล้วมาแกล้งแกล้งเล่นเอาผมก็รอเจอหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะแสดงความรักให้ดู
โอ้ย โอ้แสดงความรักไงอ่ะ
อะไรอะไร
ก็รอดูแล้วกัน
อะไร
แกล้งพี่เยอะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างค่ะกับคลิปแกล้งพี่ทีมต่อไปเนี่ยพี่จะไม่แกล้งพี่ทีมอีกแล้วนะคะทุกคนพี่ทีมคงเสียใจมากๆเลยอะทุกคนนะขอมาเยอะเกินไปนะต่อไปนี้นะคะจะเป็นคลิปหวานกับพี่ทีมนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีนัดเดทกันอีกนะพี่จะทำแบบเซอร์ไพรส์เลยทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ขวดนะคะที่เข้ามาช่วยกันแกล้งพี่ทีมครั้งนี้นะคะพี่ขวดแกล้งเฉยๆนะไม่ได้จริงจังนะคะทุกคนอย่าดราม่ากันนะแล้วก็ฝากติดตามช่องพี่ขวดด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะปักลิงก์ไว้นะคะช่องจานขวดสายหลอยนะคะฝากไปกดติดตามด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย